โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่บิ๊กนะครับ อ่า วันนี้พี่บิ๊กนะครับ ก็จะมาพูดให้เราให้ฟังในเรื่องของการเคลื่อนที่แบบหมุนกัน แล้วมาดูกันสักนะครับว่าการเคลื่อนที่แบบหมุนนั้นมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เราจะรายงานการสดๆร้อนๆนะครับ โอเคนะ อ่ะโอเคครับ พูดถึงการเคลื่อนที่แบบหมุนนะครับ โอ้ย ขอเขียนปากกานิดนึงนะครับ อ่ะแบบการเคลื่อนที่แบบหมุนนะครับ เขียนไวๆเลย การเคลื่อนที่แบบหมุน อ่า โอเคนะครับ การเคลื่อนที่แบบหมุนนะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องพิจารณากันก่อนก็คือการกระจัดความเร็วความเร่งครับ ถ้าพี่พูดแค่นี้การจัดความเร็วความเร่งมันคืออยู่ในพวกสี่สูตรหลักเส้นตรงถูกไหม แต่ที่ทีนี้ครับไอเชิงไอการเคลื่อนที่แบบหมุนเนี่ยมันจะเป็นการกวาดมุมนะครับ การกระจัดในที่นี้นะครับที่เรารู้จักกันก็คือมี S ถูกไหม V แล้วก็ A ถูกไหมครับ S อะไรนะ S คือการกระจัดถูกไหมครับ อ่า การกระจัดนะครับ V คือความเร็วถูกไหมครับ อ่า V คือความเร็ว และ A คืออะไรนะครับ ความเร่ง โอเค A คือความเร่งนะครับ ทีนี้ครับไอ้ฝั่งที่เราเขียนเมื่อสักครู่ตรงนี้มันคืออะไรนะ มันคือเชิง เชิง เชิงเส้นครับ โอเคนะครับ อีกฝั่งนี้บ้างครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ครับน้อง ฝั่งนี้ครับน้อง มันเป็นในเรื่องของเชิงมุมกันบ้าง อ่ะ อ่า เปรียบเทียบกันเลยนะครับ แน่นอนครับว่า S เนี่ยคือการกระจัดถูกไหมครับ ก็คือระยะจากจุดตั้งต้นถึงจุดสุดท้ายเป็นระยะสมมุติว่าเคลื่อนที่จาก อ่า จากสองจุดนี้ครับ เคลื่อนที่จากจุด A ไปที่จุด B ถูกไหมครับ ระยะตรงนี้คือการกระจัดถูกไหมครับ แต่เชิงมุมครับ เราจะพูดถึงการหมุน หมุนแบบนี้เนาะ หมุนแบบนี้ หมุนแบบนี้ปั๊บ อ่า นี่คือการเคลื่อนที่แบบหมุนอย่างหนึ่งถูกไหมครับ แน่นอนครับ การหมุนสิ่งที่เปลี่ยนแปลงคืออะไรครับ คือการกวาดมุมครับ สังเกตไหม คือการกวาดมุมมันจะมีการเปลี่ยนแปลงการกวาดมุมเกิดขึ้นเห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ยการกระจัดที่เราจะต้องพิจารณากันคือการกระจัดเชิงมุมนะครับ ซึ่งการกระจัดเชิงมุมในที่นี้นะครับ เราจะแทนสัญลักษณ์เป็นแบบนี้ครับ อ่า เป็นเซตานั่นเองก็คือเป็นมุมใดๆนะครับ กระจัดเชิงมุม ขอเขียนแค่นี้นะครับ อ่า การกระจัดเชิงมุมครับ หน่วยเป็นเรเดียนนะครับ บางทีเขาอาจจะเรียกว่าแรดนะครับ เฮ้ย ไอ้แรดอย่างเงี้ยครับ เรเดียน เรเดียนนะ เรเดียน จำว่าแรดแล้วกันเนาะ โอเคนะ อีกแน่นอนครับ ไอ้ตัว V ความเร็วใช่ไหม มันก็แค่เนี่ย เห็นไหม การกระจัด มันก็เป็นกระจัดเชิงมุมใช่ไหม ความเร็วก็เปลี่ยนเป็นความเร็วเชิงมุม โอเคนะครับ ใช้สัญลักษณ์เหมือนตูดนะครับ ก็คือโอเมก้านะครับ กระ อ่า ความเร็วเชิงมุมนะครับ ความเร็วเชิงมุม โอเคนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บครับ A ความเร่งครับ ก็คือความเร่งเชิงมุมถูกไหมครับ มันจะเป็นสัญลักษณ์อัลฟาครับ ก็คือความเร่งเชิงมุม อ่ะ สังเกตไหมครับว่าเฮ้ย เฮ้ย มันเลียนแบบกันเห็นปะดังนั้นครับน้องไอ้พวกอะไรที่เป็นเชิงเส้นต่างๆที่น้องเคยเรียนเนี่ยมันก็แค่เปลี่ยนสัญลักษณ์ S เป็นเซตา V เป็นโอเมก้าแล้วก็ A เป็นอัลฟานั่นเองดูตัวอย่างง่ายๆครับอ่ะดูตัวอย่างหน้าต่อไปนะจ๊ะ ปั๊บตัวอย่างหน้าต่อไปครับเราจะพูดถึงสี่สูตรหลักเส้นตรงที่เราเคยคุยกันไว้นะครับก็คือสูตรสี่สูตรหลักเส้นตรงที่เราใช้กันบ่อยคือมีอะไรบ้างครับอ่ะเริ่มตั้งแต่ S เท่ากับ วี ที ก่อนแล้วก็แล้วกันนะครับอันนี้ไม่ใช่หนึ่งในสี่สูตรหลักเส้นตรง S เท่ากับ วี ที คืออะไรนะครับก็คือการเคลื่อนที่ที่เป็นความเร็วคงที่ถูกไหมครับแล้วก็มีอะไรอีกนะมี S เท่ากับอ่า v บวก u ส่วน สอง t ถูกไหมครับนี่คือเริ่มมีความเร่งและมีความเร่งในชีวิตแล้วนะครับแล้วก็มีอะไรอีกนะครับ มี v ครับ v อ่า v เท่ากับ u บวก at ถูกไหมครับโอเคนะมีอันนึงครับมีอันนึงครับคืออะไรนะครับมีอ่า s เท่ากับ ut บวกเศษหนึ่งส่วนสอง at กำลังสองและมีอะไรนะครับ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก สอง as ถูกไหมครับนี่คือสูตรหลักเส้นตรงแล้วก็สูตรที่มีความเร็วคงที่ถูกไหมครับดังนั้นครับน้องจำได้ไหม S เป็นเซตา V เป็นโอเมก้า T ไม่ต้องเปลี่ยนเนาะเพราะเวลามันเป็นสากลอยู่แล้วนะครับดังนั้นเปลี่ยนสูตรครับให้เป็นเรื่องของเชิงมุมทั้งหมด e สูตรนี้ก็จะกลายเป็นอะไรนะครับเซตาเท่ากับโอเมก้า t อ่าตรงนี้ก็จะเป็นโอเมก้าเท่ากับโอเมก้า v กับ u ก็คือความเร็วใช่ไหมครับ v กับ u ก็คือเปลี่ยนเป็นโอเมก้าเหมือนกันใช่ไหม v คือความเร็วปลาย u คือความเร็วต้นก็เปลี่ยนโอเมก้าตรงนี้เป็นโอเมก้าสองลบโอเมก้าหนึ่งเซ อ่าโอเคไหมครับส่วนสองคูณ t โอเคไหมไอ้ตรงนี้คืออะไรนะครับตรงนี้คืออะไรนะ v เท่า u บวก at นะครับก็เปลี่ยนเป็นโอเมก้าสองครับเท่ากับโอเมก้าหนึ่งบวกด้วยอัลฟา t โอเคไหมครับแล้วตรงนี้เปลี่ยนเป็นอะไรครับเปลี่ยนเป็นเซตาครับเท่ากับโอเมก้าหนึ่ง t อ่าบวกด้วยหนึ่งส่วนสอง a เปลี่ยนเป็นอัลฟาครับอัลฟา t กำลังสองโอเคไหมครับตัวนี้นะครับเปลี่ยนเป็นอะไร v เปลี่ยนเป็นโอเมก้าสองกำลังสองเท่ากับโอเมก้าหนึ่งกำลังสองบวกด้วยสองอัลฟาเซตาโอเคแค่นั้นเองนี่คือตัวอย่างง่ายๆครับในเรื่องของการเปลี่ยนตัวแปรจากเชิงเส้นเป็นเชิงมุมนะครับดังนั้นเรามาดูเนื้อหากันบ้างครับเพราะว่าครั้งนี้พี่จะขอสรุปเนื้อหาสั้นๆง่ายๆให้เอาไปใช้ได้เลยโอเคนะครับ พอมีเนื้อหาตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของเรื่องนี้ก็คือเรื่องของโมเมนต์ความเฉื่อยครับโมเมนต์ความเฉื่อยคืออะไรครับอ่าอาจจะงงใช่ไหมโมเมนต์ความเฉื่อยโมเมนต์ความเฉื่อยครับเอาง่ายๆเลยให้น้องนึกถึงมวล อ่ามวลคืออะไรครับตามกฎทางทางทางทฤษฎีฟิสิกส์มวลคืออะไรครับอ่าเดี๋ยวขอเปลี่ยนหน้านิดนึงนะ อ่า พูดถึงโมเมนต์ความเฉื่อยกันบ้างนะครับน้อง อ่าอยู่ไหนโมเมนต์ความเฉื่อยครับ ความเฉื่อยนะครับ อ่าโมเมนต์ความเฉื่อยนะอ่านออกไหมเนี่ยโอเคนะครับโมเมนต์ความเฉื่อยครับน้องสิ่งที่น้องต้องนึกถึงเรื่องของโมเมนต์ความเฉื่อยครับเอาง่ายๆเลยครับน้องนึกถึงมวลก่อนอันดับแรก มวลคืออะไรครับ เอาง่ายๆครับ มวลเยอะเคลื่อนที่ยากไหม อ่ามวลเยอะเคลื่อนที่ยากไอ้อ้วนเคลื่อนที่ยากเตะมันยากมากแต่ถ้าไอ้ผอมเป็นไงครับเตะแม่งกระเด็นนะครับ นี่ครับสองสองสองผู้คนนี้มวลต่างกันไหมต่างกันเยอะครับแสดงว่ามวลเนี่ยมันเป็นตัวที่บ่งบอกถึงสภาพการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุครับมวลเยอะเคลื่อนที่ยากมวลน้อยเคลื่อนที่ง่ายอะไรแบบนี้ดังนั้น M ครับจะพูดถึงสภาพการ สภาพของการต้านการเปลี่ยนแปลงของการเคลื่อนที่ของวัตถุนั่นเองดังนั้นครับโมเมนต์ความเฉื่อยให้น้องนึกถึง M ไว้เลยนะครับ M เนี่ยก็คือเป็นค่าของอะไรนะมวลอ่ามวลนี่ก็คืออะไรนะครับ ต้านทานถูกไหมครับ การเคลื่อนที่ถูกไหมครับ อ่าถ้าเกิด M เยอะๆเคลื่อนที่ยากถูกไหมทีนี้ครับโมเมนต์ความเฉื่อยเนี่ยเขาจะใช้สัญลักษณ์คำว่า I ครับ I คืออะไรครับน้อง M กับ I เลียนแบบกันเลยครับ I โมเมนต์ความเฉื่อยโอเคนะครับโมเมนต์ความเฉื่อยครับ ความเฉื่อยครับเด็กๆ I คือโมเมนต์ความเฉื่อยดังนั้นครับ I ครับ I ครับ I ครับมันก็คือต้านทานการหมุนเอง อ่าต้านทานการหมุน โอเคไหมครับมันก็คือการต้านทานการหมุนนั่นเองซึ่งเอาอธิบายอย่างง่ายๆสั้นๆครับ I เยอะหมุนยาก I น้อยหมุนง่ายจบโอเคไหมครับแค่นี้เองดังนั้นไม่ต้องซีเรียสเลยเลยนะครับแล้วก็ไอ้เรื่องต่างๆนะครับอย่างเช่นโจทย์บางข้อมันจะให้อย่างเช่นนะครับ ทรงกลมตันนะครับมี I นะครับเท่ากับอะไรนะสองส่วนห้า เอ็ม อาร์ กำลังสองนะครับจริงๆแล้วตรงนี้นะครับโจทย์มักจะให้มาอยู่แล้วนะครับไม่ต้องเครียดนะครับไม่ต้องไปเครียดเฮ้ย I เท่ากับสองส่วนห้า เอ็ม อาร์ กำลังสองมันหายังไงนะครับจริงๆแล้วเรื่องนี้นะครับมันหาได้ตามใช้หลักคณิตศาสตร์ขั้นสูงนะครับก็คือการ integrate นะครับ integrate นะครับ แต่ถามว่าม.ปลายทั้งทำขนาดนั้นไหมไม่ต้องนะครับเอาไว้ทำมหาลัยเอานะครับพวกปีหนึ่ง ทางวิศวะหรือว่าทางคณะที่ต้องเรียนฟิสิกส์นะครับแม่งใช้แน่นอนนะครับไม่ต้องไปถึงขั้นนั้นม.ปลายมันแจกให้มาเลยว่าเฮ้ยทรงกลมนี้ I เท่าไหร่แล้วเราก็เอามวลไปแทนเอารัศมีไปแทนจบโอเคไหมครับโอเคนะแต่โดยทั่วไปครับน้อง โดยทั่วไปครับน้องถ้าเราพูดถึง integrate ไม่ใช่ไม่ใช่สิถ้าเราพูดถึงโมเมนต์ความเฉื่อยเนี่ยสิ่งที่ มันเป็นสูตรตายตัวครับ น้องอาจจะเคยเห็นสูตรนี้ครับ I เท่ากับ ซิกมา m r กำลังสอง นะครับนี่คือสูตรโมเมนต์ความเฉื่อยเราจะใช้สูตรโมเมนต์ความเฉื่อยนี้ต่อเมื่ออะไรครับต่อเมื่อมันเป็นการเคลื่อนที่แบบนี้ที่มีจุดศูนย์กลางแล้วก็มีแกนแล้วก็มีมวล m แบบนี้ซึ่ง e แกนเนี่ย e แกนเนี่ย ไม่คิดน้ำหนัก โอเคไหมครับมันเหมือนกับว่าไอ้มวล m ตรงเนี้ยที่มันหมุนแกว่งเป็นวงกลมแบบนี้ไปเรื่อยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆซึ่งมีรัศมีเท่ากับ r ครับ อย่างเงี้ยนะครับเราถึงจะใช้สูตรนี้ได้ I เท่ากับ m I เท่ากับ sigma mr กำลังสองหมายความว่าอย่างเช่นก้อนนี้นะครับมีก้อนเดียวถูกไหมมีรัศมียาว r ใช่ไหมครับดังนั้นโมเมนต์ความเฉื่อยของการหมุนของเจ้า m ก้อนนี้เนี่ย I ก้อนนี้เนี่ยจะต้องเท่ากับอะไรครับ เท่ากับ m คูณด้วย r กำลังสองแค่นี้จบถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดมีอีกก้อนหนึ่งน้องก็บวกอีกก้อนหนึ่งเป็น mr กำลังสองอะไรแบบนี้ โอเคไหมครับโอเคนะแต่ถ้าอย่างอันนี้นะครับมีแค่ก้อน m ก้อนเดียว r อันเดียว I เท่า mr กำลังสองจบ และเน้นย้ำครับว่าอีกก้อนตรงก้อนเนี้ย อีกก้อนที่เป็นแขนที่ทำให้เกิดการแกว่งตรงเนี้ย ต้องไม่คิดน้ำหนักนะครับต้องคิดว่ามันเป็นคานที่เบาที่สุดเพราะว่าถ้าเกิดมันมีน้ำหนักเมื่อไหร่ครับมันจะเปรียบเสมือนกับไอ้รูปทรงกลมหลอดเหรียญเลยครับ น้องนึกถึงเหรียญห้าบาทของเราที่มันหมุนหมุนได้ตรงแกนกลางลักษณะแบบนี้มันมีน้ำหนักกระจายตัวตลอดครับดังนั้นผลรวมของมวลเนี่ยมันไม่เท่ากันตลอดทั้งช่วงดังนั้นต้องใช้กฎของการ integrate แน่นอนซึ่งตรงนี้โจทย์จะให้มาอยู่แล้วครับว่าไอ้ทรงกลมกระบอกแผ่นบางๆเงี้ยมันมี I เท่ากับเท่าไหร่ดังนั้นไม่ต้องมีเครียดครับเครียดเฉพาะรูปลักษณ์ที่มีมวลอยู่ปลายสุดของการหมุนแล้วก็แกว่งไปเรื่อยๆเนี่ยครับมวลปลายสุดของการหมุนอยู่ปลายสุดน้ำหนักถ่วงอยู่ที่ปลายสุดของการหมุนแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆและส่วนตรงแกนกลางตรงนี้ไม่มีน้ำหนักครับถึงจะใช้สูตรนี้โอเคไหมโอเคนะครับอ่ะเรามาดูหาต่อมาเลยแล้วกันเนาะ เนื้อหาต่อมาพูดถึง torque แล้วกันอ่ะ torque ไม่ใช่การพูดนะ อ่ะเดี๋ยวใจเย็นนะครับพูดถึงการ torque อ่ะ torque กระดานหมดแล้วนะครับ อ่ะพูดถึง torque แล้วกันนะ torque torque อ่ะ torque อันเดียวก่อนแล้วกัน torque เนี่ยสัญลักษณ์จะเป็นลักษณะแบบนี้ torque นะครับ อ่ะ torque เนี่ยเดี๋ยวก็จบแล้วพูดถึง torque เนี่ยคืออะไร torque นะครับเอาง่ายๆครับ มันเท่ากับ เอฟ อาร์ อ่ะคล้ายๆโมเมนต์ไหมคล้ายๆโมเมนต์ไหม torque นะครับเอาง่ายๆก็คือแรงครับคูณด้วยแขนของแรงตั้งฉาก โอเคนะครับซึ่ง torque เนี่ยเมื่อเท่ากับ F คูณด้วย R ถูกไหมครับ F คูณด้วย R F ก็คือแรงลักษณะแบบนี้ปั๊บนี่คือ F นี่คือแขนของ R โอเคไหมครับแล้วทำให้เกิดการหมุนเกิดขึ้นของวัตถุฟับ โอเคนะครับซึ่ง torque เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของความพยายามที่จะทำให้เกิดการหมุน โอเคนะครับก็คือแรงพยายามที่จะทำให้วัตถุนั้นเกิดการหมุนเกิดขึ้นแต่ที่นี้ครับน้อง torque เนี่ยพูดถึงเป็นมันคือมันคือแรงพยายามใช่ไหมมันคือแรง ที่ทำให้ หมุนถูกไหมครับ ถ้าน้องนึกถึง torque ครับให้น้องนึกถึงสูตร sigma F เท่า เอ็ม เอ ของกฎข้อที่สองของนิวตันครับ sigma F เท่า เอ็ม เอ กฎข้อที่สองของนิวตันถ้า sigma F นะครับให้น้องนึกถึง sigma F เนี่ยคือ sigma torque ครับ เพราะ F คือแรงที่ทำให้วัตถุเกิดการเคลื่อนที่โดยมีความเร่งเหมือนกันถูกไหมดังนั้นครับถ้าเกิดว่าวัตถุการเคลื่อนที่ครั้งนี้มีการส่งแรงแค่ฝั่งเดียวทางที่เราเคยเรียนเรื่องโมเมนต์กันมาแล้วถ้ามีแรงฝั่งเดียว F คูณด้วย R มีโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกาแบบนี้อย่างเดียวจะทำให้วัตถุนั้นหมุนเร็วขึ้นเรื่อยๆครับการหมุนเร็วขึ้นเรื่อยๆคืออะไรครับหมุนด้วยมีความเร่งเชิงมุมนั่นเองถ้าหมุนด้วยมีความเร่งเชิงมุมแสดงว่า เอฟ อาร์ ตรงนี้ครับ เอฟ อาร์ ตรงนี้นะครับจะแทนด้วยค่า torque ตรงนี้และทำให้อ่า ทำให้ มวลนั้นทำให้มวลของการหมุนนั้นมีความเร่งเชิงมุมมากขึ้น ดังนั้น torque ครับจึงเป็นตัวที่เลียนแบบดารากับตัว F นี้และ M ครับเมื่อสักครู่ที่พี่บอกไว้แล้วใช่ไหมครับว่า M เหมือน I ถูกไหมครับเปลี่ยน M เป็น I A เปลี่ยนเป็น alpha ครับจบครับใช้สูตรนี้โอเคนะครับซึ่งการคิดสูตรนี้ครับคิดเหมือนนิวตันเป๊ะนะครับคิดเหมือนซิกมา F เท่า เอ็ม เอ เป๊ะเลยครับอย่างเช่นอย่างเช่นอะไรสมมุติว่ามีการหมุนวัตถุ F คูณ R แบบนี้และอีกก้อนหนึ่งมี F แบบนี้เหมือนกันนะครับแต่ F ที่น้อยกว่าและมีรัศมี R อย่างนี้เท่ากันนะครับถ้าอี F คูณ R ก้อนนี้เยอะกว่า F คูณ R ก้อนนี้แสดงว่าซิกมา torque ก็คืออะไรครับซิกมา torque ก็คือกลายเป็น F R อันนี้ลบด้วย F R อันนี้นี่นะครับเป็นผลรวมของซิกมา torque นั่นเองโอเคนะครับนี่คือเนื้อหาของ torque ง่ายๆสั้นๆไม่ยากเลยโอเคไหมครับอ่ะอีกประเด็นหนึ่งครับอีกประเด็นหนึ่งจุดประเด็นที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของพลังงานจลน์ของการหมุนแต่ไม่รู้ว่าที่พอหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราลองดูกันนะครับที่เต็มหมดแล้วนะครับอ่ะจะลบลบไหมเออเซอร์ลบแล้วกันนะนะครับพูดถึงพลังงานจลน์ของการหมุนถ้าพูดถึงพลังงานจลน์เนี่ยคืออะไรครับพลังงานจลน์เนี่ยเอาง่ายๆเลยนะครับไม่ใช่การจลน์หรืออะไรทั้งสิ้นนะครับพลังงานจลน์ก็คือหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองในเรื่องของตามกฎงานและพลังงานถูกไหมครับพลังงานจลน์นะครับอุ้ยลบหมดแล้วไม่รู้ว่าเขียนแล้วมันจะติดหรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับอ่าพลังงานจลน์ของการหมุนนะครับโอเคแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเฮ้ยพลังงานจลน์ครับง่ายๆครับพลังงานจลน์ให้นึกถึงอะไรนะครับหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองครับวัตถุแต่ละวัตถุให้คิดง่ายๆครับเนื่องจากว่าวัตถุเนี่ยอย่างที่พี่พูดพูดเมื่อสักครู่นะถ้าพูดถึงพลังงานจลน์พลังงานจลน์เชิงเส้นก็คือหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองใช่ไหมครับเลียนแบบครับพลังงานจลน์การหมุนครับถ้าพลังงานจลน์การหมุนเนี่ยคือหนึ่งส่วนสอง I โอเมก้ากำลังสองครับเลียนแบบ M คือ I V คือโอเมก้ากำลังสองโอเคไหมครับแต่แน่นอนครับวิธีการหาพลังงานจลน์ของการหมุนเนี่ยมันจะมีกฎของกฎงานและพลังงานนะครับอย่างเช่น concept ง่ายๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าวัตถุนั้นมีการหมุนอย่างเดียวไม่มีการเคลื่อนที่คือหมายความว่าจุดศูนย์กลางของมวลเนี่ยไม่มีการเคลื่อนที่ให้น้องนึกถึงเนี่ยมันหมุนแบบนี้ตลอดสมมุติการหมุนเนี่ยมันหมุนแบบนี้ตลอดและศูนย์กลางมวลไม่มีการเคลื่อนที่ถ้าศูนย์กลางมวลไม่มีการเคลื่อนที่แต่วัตถุมีการหมุนตลอดวัตถุนั้นจะมีแต่พลังงานจลน์ของการหมุนถูกไหมครับโอเคนะถ้าวัตถุหมุนอย่างเดียวนะครับหมุนอย่างเดียวถ้าวัตถุหมุนอย่างเดียวจะมีแค่หนึ่งส่วนสอง I โอเมก้ากำลังสองถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดหมุนแล้วกลิ้งด้วยครับหมุนแล้วกลิ้งครับถ้าหมุนแล้วกลิ้งด้วยเนี่ยแปลว่าจุดศูนย์กลางของมวลเนี่ยมีการเคลื่อนที่ไปด้วยให้น้องนึกถึงล้อรถนะครับแต่ถ้าหมุนอย่างเดียวให้น้องนึกถึงอ่า นึกถึงอะไรสักอย่างที่มันแกว่งอยู่กับที่อ่ะ โอเคนะแกว่งแบบนี้อยู่กับที่เป็นล้อที่หมุนอยู่กับที่อย่างเงี้ยคือหมุนอย่างเดียวไอ้เจ้าล้อไม่เคลื่อนที่ไปไหนก็จะมีแค่หนึ่ง สอง i โอเมก้าสองถ้าเกิดหมุนแล้วกลิ้งครับหมุนแล้วกลิ้งแปลว่าเหมือนล้อรถกลิ้งไปเรื่อยๆแบบนี้แสดงว่าไอ้มวลของล้อก็เคลื่อนที่ไปด้วย และหมุนไปด้วยดังนั้นมันจึงมีการเคลื่อนที่ของมวลของล้อครับก็คือพลังงานจลน์ของการหมุน นะครับและ มีการมีพลังงานจลน์ของการหมุนไปด้วยนะครับมีพลังงานจลน์ของการเคลื่อนที่ของล้อและพลังงานจลน์ของการเคลื่อนที่ของการหมุนไปด้วยกลายเป็นพลังงานทั้งหมดโอเคไหมครับทีนี้ครับมันยังมีอีกประเด็นหนึ่งถ้าสมมุติว่าโจทย์บางข้อไปงี้เว้ย มีการหมุนกลิ้งออกมาแบบนี้ครับอ่า แน่นอนครับถ้าหมุนแบบนี้หมุนโจทย์มักจะใช้คำว่าหมุนโดยไม่ไถลคำว่าหมุนไม่โดยไม่ไถลก็คือหมุนแบบล้อครับก็คือหมุนแล้วก็กลิ้งไปเรื่อย โอเคป่ะหมุนแล้วกลิ้งไปเรื่อยคำว่าหมุนแล้วไม่ไถลโอเคป่ะหมุนแล้วไม่ไถลถ้าไถลคือแบบเหมือนเช็ดพื้นอะ อย่างเงี้ยเหมือนเช็ดพื้นแต่ถ้าเกิดหมุนแล้วกลิ้งคือ โอเคป่ะถ้าหมุนแล้วกลิ้งครับใช้สูตรนี้แน่นอนพลังงานตรงนี้ครับ กับพลังงานตรงนี้ต้องเท่ากันตามกฎงานและพลังงานใช่ไหม นี่พี่ให้ตรงนี้เป็นตำแหน่งที่หนึ่งและตรงนี้เป็นตำแหน่งที่สองตำแหน่งที่หนึ่งครับถ้าวัตถุยังไม่มีการหมุนเกิดขึ้นแน่นอนมี เอ็ม จี เอช ครับ ถูกไหมตำแหน่งที่สองครับพอหมุนเสร็จแล้วปุ๊บมีความเร็วของมวลเกิดขึ้น มีความมีอ่ามีความเร็วเชิงมุมของการหมุนเกิดขึ้นดังนั้นข้อนี้สมการง่ายๆคือ เอ็ม จี เอช เท่ากับหนึ่ง สอง เอ็ม วี กำลังสองบวกด้วยหนึ่ง สอง ไอ โอเมก้ากำลังสองทันที โอเคไหมครับนี่คือเนื้อหาสรุปอย่างย่อๆสั้นๆในเรื่องของการหมุนนะครับวันนี้ยังไม่ลงรายละเอียดของโจทย์อะไรเลยนะครับแต่การหมุนแม่งมีแค่นี้แหละไม่ได้มีอะไรที่เยอะกว่านี้แล้วนะครับดังนั้นครับน้องทุกคนสบายใจได้ดูคลิปนี้แล้วนอนนะครับแล้วก็ฝึกทำโจทย์กันนะครับเดี๋ยวคราวหน้าเรามีอะไรมาเพิ่มเติมนะครับสำหรับพี่บิ๊กนะแล้วพี่บิ๊กก็จะเอามาอ่า นำเสนอให้ดูนะครับแบบเถื่อนๆอย่างเงี้ยแหละครับโอเคนะดังนั้นครับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับ น้องๆที่ติดตามดูติดตามอดทนดูแล้วกันนะดังนั้นก็ขอให้ทุกคนได้เกรดคะแนนดีทุกคนนะครับจากพี่บิ๊กเดอะติวเตอร์ท่าพระครับสวัสดีครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย อ่าสวัสดีครับ อืม